ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่100พวกเราชนะแล้วจักรพรรดิหยานจงเจริญเมื่อวิญญาณของจักรพรรดิหุ่นเทียนถูกกดขี่จนหมดสิ้น ผู้คนบนทวีปโตฉีก็เริ่มเฉลิมฉลองและสวดพระนามของเซียวหยานพร้อมกัน จักรพรรดิหยานเมื่อผู้คนนับไม่ถ้วนกำลังเฉลิมฉลองชัยชนะร่างที่สวยงามสองร่างก็มาถึงด้านบนของจัตุรัสเพลิงประหลาดพวกเขารีบวิ่งตรงไปที่เสากลางท่ามกลางเสาทั้ง23ต้น เซียวหยานพี่เซียวหยานไคลินและซุนเอ๋อตบเสาอย่างแรงแต่จักรพรรดิหยานที่อยู่ข้างในกลับไม่สนใจ ขณะที่ไคลินและซุนเอ๋อตบเสาต่อไปเป้ยไคและเสี่ยวเป้ยก็ตกลงมาจากอากาศสู่ด้านบนของจัตุรัสเพลิงประหลาดในเวลานี้เพลิงประหลาดทั้งหมดในทวีปโตชีทั้งหมดอยู่ในเสาเหล่านี้บนจัตุรัส ตามหลักการที่ว่าไม่พลาดหากพบมันไคซ่าเริ่มต้นจากเสาที่ซวนหวงหยานอยู่รวบรวมข้อมูลและข้อมูลมืดของเพลิงประหลาดแต่ละอัน ท่านเป่ยโปรดช่วยเสี่ยวหยานพี่ชายหน่อยไคลินและซุนเอ๋อมาหาเบลูและทั้งสองก็พูดพร้อมกันโดยกำหมัดแน่นเบลูไม่ได้ตอบสนองเขาโอบกอดเซี่ยวเบยและมองไปที่ไคชาที่กำลังรวบรวมข้อมูลและข้อมูลมืดมนเกี่ยวกับไฟประหลาดจากนั้นเขาก็เดินตรงไปที่เสาที่จักรพรรดิหยานอยู่ เซียวหยานเจ้าจะอยู่ในนั้นอีกนานเท่าไรเจ้าไม่เห็นหรือว่าผู้หญิงทั้งสองของเจ้าร้องไห้หนักมากจนหัวใจแตกสลายหลังจากได้รับการเตือนจากสวรรค์เต่าแล้ว เบลูก็จับเซียวเป่ยไว้ในมือข้างหนึ่งและถือคาไว้ในมืออีกข้างจากนั้นก็เคาะเสาที่จักรพรรดิหยานอยู่ด้วยปลายคทาเบาๆจักรพรรดิ หยานที่เงียบงันอยู่ในเสาก็จุดไฟอีกครั้งด้วยเปลวไฟหลากสีจากนั้นร่างที่คลุมเครือก็สั่นสะท้านออกมาจากแสงไฟและเมื่อเขาเดินออกจากเสาไปอย่างสมบูรณ์ จักรพรรดิหยานในเสาก็หายไปเซียวหยานพี่ชายเจ้าโอเคไหมไฉหลินและซุนเอ๋อสนับสนุนเซียวหยานที่เดินออกจากเสาหรือพูดให้ชัดเจนกว่านั้นคือร่างวิญญาณของเขา ขอบคุณนะคุณเป่ยไฉหลินซุนเอ๋อข้าสบายดีข้าเพิ่งทำลายร่างกายของข้าไปข้าแค่กลั่นใหม่ได้เซียวหยานแสดงความขอบคุณเป่ยลัวก่อนจากนั้นเขาก็มองไปที่ไฉหลินและซุนเอ๋อที่อยู่ทั้งสองข้าง เซียวหยานพี่ชายไฉหลินและซุนเอ๋อกอดเซียวหยานแน่นต่อมาหลังจากที่โคชารวบรวมข้อมูลและข้อมูลมืดของไฟประหลาดแต่ละดวงแล้วเซียวหยานก็รับไฟประหลาดนั้นกลับคืนสู่ตัวเขาเองในกระบวนการกลั่นร่างกายในอนาคต ไฟประหลาดทั้ง 22 ประเภทนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่ง หลังจากผ่านไป 3 วัน 3 คืนในที่สุดไคชาก็รวบรวมข้อมูลและข้อมูลมืดทั้งหมดของไฟประหลาดทั้งหมดยกเว้นไฟจักรพรรดิและเสี่ยวหยานก็เอาไฟประหลาดทั้งหมดกลับคืนมาด้วย จากนั้นเซี่ยวหยี่ก็กระโดดขึ้นไปบนไหล่ของเขาอีกครั้ง และเนื่องจากเปลวเพลิงกลืนกินความว่างเปล่าเหลือเพียงใบหน้ามนุษย์เขาจึงสามารถอาศัยอยู่ในร่างวิญญาณของเสี่ยวหยานได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น 3 เดือนหลังจากสิ้นสุดการต่อสู้ของสองจักรพรรดิผู้คนเริ่มซ่อมแซมอาคารต่างๆที่ถูกทำลายจากการต่อสู้แม้ว่านิกายต่างๆมากมายจะถูกทำลายในการต่อสู้แต่ก็ยังมีนิกายต่างๆมากมายที่ผุดขึ้นในทวีปดาวกี้ ในบรรดานิกายนับไม่ถ้วนในทวีปดาวกี้พันธมิตรเทียนฟูยังคงรักษาสถานะที่เหนือกว่าไว้ได้อย่างเป็นธรรมชาติ เพราะมีบุคคลในพันธมิตรนี้ที่ได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในอันดับต้นๆของทวีปดาวกี้ นั่นคือจักรพรรดิหยานเซียวหยานผู้ปราบจักรพรรดิวิญญาณและช่วยทวีปดาวกี้ไว้ได้ หลังจากนั้นด้วยความช่วยเหลือของเบโลเซียวหยานซึ่งเดิมทีต้องใช้เวลา2 ปีในการปรับสภาพร่างกายของเขา ในที่สุดก็ใช้เวลาเพียง1 ปี และเขาใช้ไฟประหลาด 23 ชนิดในการขัดเกลาร่างกายโตตี้ของเขาได้สำเร็จอีกครั้ง เบลโลข้าตัดสินใจที่จะสละตำแหน่งจักรพรรดิหยาน เนื่องจากมันได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพไปแล้ว อันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงเชิงปริมาณ ดังนั้น ข้อมูลและข้อมูลมืดของมันจึงเปลี่ยนแปลงไปทุกเมื่อทุกที่ ด้วยเหตุนี้ข้าจึงไม่สามารถรวบรวมข้อมูลที่แม่นยำและข้อมูลมืดได้ หลังจากค้นคว้ามาบ้างแล้ว ในที่สุดไคชาก็ตัดสินใจสละตำแหน่งและรวบรวมข้อมูลและข้อมูลมืดของจักรพรรดิหยาน สิ่งแรกที่เซียวหยานทำหลังจากฟื้นคืนชีวิต คือการจัดงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่กับไฉหลินและซุนเอ๋อ แม้ว่าเขาจะเคยจัดงานแต่งงานเล็กๆในหยานหลี่และอาณาจักรโบราณมาก่อน แต่เขากลับรู้สึกเสียใจเล็กน้อยกับผู้หญิงสองคนนี้ที่ร่วมทางกับเขาผ่านช่วงเวลาดีและร้ายมานับไม่ถ้วน ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจจัดงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่อีกครั้ง จักรพรรดิหยานเซียวหยานกำลังจะจัดพิธีแต่งงาน ประชาชนทั้งทวีปโตฉีต่างต้องการส่งของขวัญมาให้ ชั่วขณะหนึ่งภายในขอบเขตอิทธิพลของพันธมิตรเทียนฟู่ มีฉากยิ่งใหญ่ของผู้คนแออัดกันอีกครั้ง แต่คราวนี้การแสดงออกบนใบหน้าของผู้คนไม่หวาดกลัวอีกต่อไป แต่กลับมีความสุข ยิ่งพิธียิ่งใหญ่เท่าไหร่เวลาในการเตรียมการก็ยิ่งนานขึ้นเท่านั้น เพื่อเตรียมการสำหรับงานแต่งงานอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ สมาชิกทุกคนของพันธมิตรเทียนฟู่ต่างก็ทำงานหนักเป็นเวลา 2-3 เดือน ก่อนจะเตรียมงานทั้งหมดที่จำเป็นสำหรับงานแต่งงานในที่สุด เพื่อขอบคุณแขกที่มาร่วมงานสำหรับมิตรภาพอันลึกซึ้งของพวกเขา เซียวหยานและเหยาเฉิน จึงแยกตัวออกไปและกลั่นน้ำยาขั้นสูงจำนวนนับไม่ถ้วน เซียวหยานสามีของฉัน และฉันไม่มีอะไรจะมอบให้คุณเป็นของขวัญ น้ำยาเหล่านี้เป็นเพียงส่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้น เมื่อคิดว่าเขาและไคชาจะออกจากทวีปโตฉีแล้ว เบนโลจึงกลั่นสมบัติธรรมชาติทั้งหมดในแหวนของเขาให้เป็นน้ำยาต่างๆแล้วส่งให้เซียวหยาน ขอบคุณคุณเป่ยและคุณนายเป่ย ฉันจะไม่สุภาพกับพวกคุณทั้งสองคน เซียวหยานซึ่งต้องการน้ำยาจำนวนหนึ่งอย่างเร่งด่วน ยอมรับน้ำยาที่เป่ยไคและคนอื่นๆมอบให้โดยไม่ลังเล ในวันแต่งงานจงโจทั้งหมดถูกโอบล้อมด้วยบรรยากาศสีแดง การบรรยายงานแต่งงานของเซียวหยานและภรรยาทั้งสองว่าเป็นงานแต่งงานที่จัดขึ้นหลายพันไมล์นั้นไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลย กระบวนการของงานแต่งงานครั้งนี้ก็เหมือนกับงานแต่งงานครั้งอื่นๆ กระบวนการทั้งหมดล้วนขาดไม่ได้ อย่างไรก็ตามเมื่อคู่บ่าวสาวโค้งคำนับพ่อแม่ของพวกเขา ไม่เพียงแต่เซียวจ้านเหยาเฉินและกู่หยวนเท่านั้นที่อยู่บนที่นั่งหลัก แต่ยังมีผู้อาวุโสหญิงซื่อแห่งเผ่างูและเป้ยไคที่กลายเป็นพ่อแม่คนหนึ่ง บรรยากาศรื่นเริงของงานแต่งงานครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในวันเฉลิมฉลองเท่านั้น หลังจากงานแต่งงานสิ้นสุดลงผู้คนก็เฉลิมฉลองร่วมกันเป็นเวลา10 วัน 10 คืน ในช่วง10 วัน 10 คืนนี้เซียวหยานแทบจะรับใช้ ภรรยาทั้งสองของเขาโดยไม่ได้แตะพื้นเลย หลังจากแต่งงานใหม่เป็นเวลา10วัน10คืน เซียวหยานก็คืนตำแหน่งผู้นำพันธมิตรเทียนฟู่ให้กับเหยาเฉิน เขาตั้งใจจะพาภรรยาลูกๆ และสมาชิกครอบครัวเซียวกลับไปที่เมืองอู่ตันของอาณาจักรเจียมา กล่าวกันว่าสถานที่นี้ได้รับการเปลี่ยนชื่อเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์อู่ตันเนื่องมาจากจักรพรรดิหยาน เหยาเฉินรู้ว่าลูกศิษย์ของเขาต้องการเป็นเจ้านายที่ไม่ยุ่งเรื่องคนอื่น ดังนั้นเขาจึงรับตำแหน่งผู้นำของพันธมิตรเทียนฟู่โดยไม่แซงทำเป็น หลังจากที่เสี่ยวหยานกลับไปที่เมืองศักดิ์สิทธิ์อู่ตัน พร้อมกับภรรยา ลูกๆ และสมาชิกครอบครัวเซี่ยวเป้ยไคและคนอื่นๆ ก็กลับไปยังที่พักของพวกเขาในเทือกเขาวอร์คราฟพร้อมกับเซี่ยวเป้ย ดังนั้นในอนาคต ครอบครัวทั้งสองของพวกเขาจะไปเยี่ยมกันบ่อยๆ 1 เดือนหลังจากที่เสี่ยวหยานและคนอื่นๆ กลับไปที่เมืองศักดิ์สิทธิ์อู่ตัน เสี่ยวหยานได้พบกับหลินซิ่วหยู หลิวชิง และหลินหยานตามลำพัง ทั้งสี่คนดื่มไวน์กันเป็นจำนวนมาก จากนั้นก็บอกลากัน จากนั้นทั้งสี่คนก็แยกย้ายกันไป วันหนึ่ง หลังจากการต่อสู้ระหว่างสองจักรพรรดิหยุนหยุนมาที่ภูเขาหลังของวาจงเพื่ออยู่คนเดียว เนื่องจากนิกายได้รวมเข้ากับพันธมิตรเทียนฟู่จึงไม่มีสิทธิ์มากมายที่นี่ พวกเขาทั้งหมดรีบไปที่ศาลาซิงหยุนเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งและแสวงหาความสุขในใจ อาจารย์จักรพรรดิหยานส่งข้อความขอให้คุณกลับไปที่เมืองศักดิ์สิทธิ์อู่ตัน เพื่อตั้งรกราก คุณเต็มใจไหมหน้าหลันหยานหรานมาหาหยุนหยุนด้วยใบหน้าที่มีความสุข และถามเช่นนั้น เพราะในข้อความนั้น เซียวหยานยังขอให้เธอกลับไปที่เมืองศักดิ์สิทธิ์อู่ตันเพื่อใช้ชีวิตคนเดียวด้วย หยานหรานบอกเขาว่าถ้าเขาต้องการให้อาจารย์ของเขาตั้งรกรากที่เมืองศักดิ์สิทธิ์อู่ตัน เขาต้องมาเชิญฉันด้วยตัวเองหยุนหยุนตอบหน้าหลันหยานหรานด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ ในคฤหาสน์ตระกูลเซียวในเมืองศักดิ์สิทธิ์อู่ตันไฉหลิน และซุนเอ๋อกำลังเฝ้ารอขอบฟ้า เวลาผ่านไปมากกว่า1 เดือนแล้ว นับตั้งแต่ที่เซียวหยานออกจากเมืองศักดิ์สิทธิ์แห่งอู่ตัน เพื่อไปหาคนสนิทของเขา แต่ยังไม่มีข่าวคราวใดๆถูกส่งกลับมาเลย จบมวลแล้วครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ระวังฟืนไฟด้วยเด้อขอบคุณครับ